สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel ส่วนนี้เราก็มาอยู่เกม Tower of God New World กันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาแจ้งข่าวสารปิดปรับปรุง อัปเดต patch ต่อไปของเกม Tower of God New World ให้กับเพื่อนๆกันครับสำหรับล่าสุดนะครับ ตอนนี้เนี่ยทีมงานเขาได้มีประกาศนะครับ มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเพื่อนๆ ก็สำหรับประกาศนะครับจะเป็นเอ่ออันไหนว่าแป๊บนึงนะ อันนี้ครับ แจ้งปิดปรับปรุงในวันที่ สิบสาม กันยายนนะครับ ซึ่งกำหนดการปิดปรับปรุงของวันพรุ่งนี้นะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่ หกโมงเช้า หกโมงห้าสิบ ครับ บ้านเราไปจนถึง เก้าโมงครึ่งโดยประมาณนะครับ ซึ่งเกม Tower of God เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเกมที่ส่วนมากนะครับ มันจะเปิดเซิร์ฟก่อนเวลาเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเวลาที่มันจะเปิดเซิร์ฟเนี่ย ผมว่ามันน่าจะไม่ถึง เก้าโมงครึ่งนะ คิดว่าน่าจะประมาณ แปดโมงครึ่ง เก้าโมงเซิร์ฟก็น่าจะเปิดแล้วนะครับ ถ้าเขาอัปเดตแบบไม่ติดปัญหาอะไรนะครับ แต่ที่แน่ๆ เพื่อนๆอย่าลืมมา log out เกมก่อนช่วงเวลา หกโมงห้าสิบ ด้วยนะ ซึ่งรายละเอียดมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราก็มาไล่ดูเลยครับ อย่างแรกสุดครับ เพิ่มเพื่อนร่วมทีมคนใหม่ ตัวละครระดับ ssr พึ่ง vespa นะครับ ก็สำหรับ vespa นะครับ จริงๆ ตรงนี้เนี่ยทีมงานเขาได้มีบอกมารอบนึงแล้วนะ อ่านี่ครับ มันก็จะอยู่ที่สารจากพัฒนาเพื่อนๆสำหรับ vespa นะครับ จะอยู่ตรงนี้ครับ อ่ะนี่เลยตัวละครตัวนี้ครับ เป็นตัวละคร assassin ธาตุสีเหลืองนะครับ นี่ก็จะเป็นท่าไม้ตายของน้องนะครับ ก็สำหรับตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นผู้หญิงเพื่อนๆไม่ใช่ผู้ชายนะครับ ที่สำคัญตัวละครตัวนี้นะ ผมบอกเลยว่า มันน่าจะค่อนข้างป่วนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตัวละครตัวนี้เนี่ยอาจจะเป็นตัวติด meta สำหรับตัวตีบอสก็เป็นไปได้นะครับ ที่สำคัญมันเป็น assassin ที่สามารถแทงได้ด้วยครับ แต่ตรงนี้เนี่ยผมก็ยังไม่แน่ใจนะ ยังไม่ได้ทดสอบ ถ้ามันเข้าเกมจริงเนี่ยมันจะแทงได้ดีมากน้อยขนาดไหนนะครับ เพราะความสามารถของเธอยิ่งถ้าทีมเรามีตัวละครธาตุแสงเยอะเท่าไหร่นะครับ พลังป้องกันของตัวละครตัวนี้เนี่ยมันก็จะยิ่งเพิ่มแบบทวีคูณเลยเพื่อนๆ ก็รู้สึกว่า หนึ่งตัวนะครับจะได้โบนัส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มั้ง ถ้าเพื่อนๆใส่ครบนะครับทั้งทีมเป็นแสงหมดเลย จะได้โบนัสเพิ่มพลังป้องกันสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับสำหรับ vespa ตัวนี้นะ อันนี้เนี่ยยังไม่รวมกับโบนัส comp ทีมแสงที่สามารถเพิ่ม stat ให้ได้อีกต่อหนึ่งด้วยนะครับ ก็พรุ่งนี้เนี่ย vespa จะเข้าเกมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องมารอดูกันว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันจะติด meta อะไรหรือเปล่านะครับ แล้วก็ต่อมาครับอย่างที่ สอง จะเพิ่มเนื้อเรื่องเสริมฝันกลางวันนะครับสำหรับเนื้อเรื่องเสริมเนี่ยอันนี้เนี่ยมันจะไม่มี เนื้อเรื่องในต้นฉบับเพื่อนๆมันคล้ายๆกับ What If ทีมงานเขาจะลองจินตนาการถึงเรื่องราวต่างๆของตัวละครตัวนี้ที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับเอามาเป็นเนื้อเรื่องให้เราได้ดูกันนะโดยเรื่องแรกนะครับจะเป็นเนื้อเรื่องของ racheal เพื่อนๆการผจญภัยของ racheal ในช่วงต้นหลังจากที่ pam ไปยังชั้นถัดไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครที่กำลังสงสัยนะครับว่า racheal จะไต่หอคอยโดยวิธีใดนะครับมีใครคอยช่วยเหลืออยู่เบื้องหลังสายเนื้อเรื่องเนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดครับต้องรอติดตามเลยนะแล้วก็ต่อมาครับอย่างที่สามนะครับจะมีการขยายบททดสอบแห่งการกำเนิดนะครับชั้นที่สองร้อยหนึ่งถึงสองร้อยห้าสิบนะครับ <laughs> ก็สำหรับไอ้ชั้นทดสอบตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นคอนเทนต์วานเพื่อนๆผู้เล่นทั่วไปอย่างเราๆนะครับก็อาจจะต้องใช้เวลานานกว่านี้อีกสักไม่หน่อยนะครับอีกสักนานๆเลยเพื่อนๆกว่าจะไปถึงตรงนี้ได้นะแล้วก็ต่อมาครับอย่างที่สามกระดานเช็คชื่อเขาดาวเทศกาลฤดูใบไม้ร่วงนะครับในที่สุดก็จะวนกลับมาเป็นกิจกรรมที่สองนะครับของกิจกรรมประจำเดือนเพื่อนๆซึ่งกิจกรรมแรกที่เคยมีไปนะครับจะเป็นกิจกรรมว่ายน้ำครับก็ถ้าลองมาดูนะครับของเก่าซึ่งระยะเวลากิจกรรมนะครับของกิจกรรมนี้เนี่ยมันจะอยู่สองสัปดาห์ครับแต่อันใหม่เนี่ยผมแน่ใจเหมือนกันนะว่ามันจะอยู่หนึ่งสัปดาห์หรือว่าสองสัปดาห์นะครับเพราะว่าถ้ามันอยู่สองสัปดาห์เนี่ยนั่นหมายความว่ากิจกรรมที่จะเข้ามาใหม่มันก็จะเข้ามาอีกทีคือปลายเดือนเลยนะและของรางวัลที่ทีมงานเขาแจกนะครับก็จะแจกทั้งหมดเจ็ดวันติดต่อกันเพื่อนๆซึ่งทีเด็ดเนี่ยก็น่าจะเป็นตั๋วอัญเชิญนะครับที่มันแจกรวมถึงยี่สิบใบเลยนะครับและผมบอกเลยเพื่อนๆผมว่าทีมงานเนี่ยเขาไม่น่าจะแจกตั๋วอัญเชิญน้อยกว่าของเก่านะเพราะมันอาจจะเกิดการเปรียบเทียบขึ้นได้นะครับตรงนี้นะดังนั้นผมว่าตั๋วอัญเชิญขั้นต่ำที่เราน่าจะได้เนี่ยน่าจะได้ยี่สิบชิ้นแน่ๆเพื่อนๆแต่ต้องมารอลุ้นกันว่าทีมงานเนี่ยเขาจะใจป้ำแจกเพิ่มมากกว่ายี่สิบชิ้นหรือเปล่านะครับและแน่นอนมีตัวละครอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับกิจกรรมทดสอบตัวละครใหม่เขาก็มีเพิ่มเข้ามาด้วยเพื่อนๆจะเป็นกิจกรรมทดสอบน้องผึ้ง vespa นะครับให้เราได้ลองใช้กันนะครับพร้อมกับอธิบายความสามารถต่างๆของน้องว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมีจุดเด่นสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันจะมีของแจกเล็กๆน้อยๆนะครับเหมือนกับตอนกิจกรรมทดสอบน้องยอน Yihwa ที่กำลังจะจบนะครับส่วนกิจกรรมต่อมา mission พัฒนา vespa นะครับอันนี้ก็น่าจะคล้ายๆแบบเดิมนะถ้าเราสามารถทำครบได้ก็จะสามารถรับ vespa นะครับได้เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะแต่มันจะมีสิ่งที่ให้เรารอลุ้นกันอยู่เพื่อนๆไอ้ร้านค้าเนี่ยมันจะมีแพ็คมาขาย vespa ในราคา สามพัน เพชรหรือเปล่านะครับถ้ามันมีมาขายอีก สามพัน เพชรเนี่ยมันจะทำให้เกมนี้เนี่ยเป็นอะไรที่โคตรเป็นมิตรกับผู้เล่นสายฟรีนะตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องมารอดูกันครับไม่รู้ว่าตอนน้องยอน Yihwa เนี่ยอาจจะเป็นครั้งพิเศษครั้งเดียวในเกมเลยหรือเปล่าหรือมันจะเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับส่วนกิจกรรมต่อมาจะเป็นกิจกรรม Hot Time ศูนย์บริการตามสั่งนะครับก็ศูนย์บริการตามสั่งนะครับจะเป็นหัวข้อนี้เลยเพื่อนๆใครที่กำลังจะ level up แล้วนะครับผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆชั่งใจดูนะครับว่าจะใช้เพชร reset เพื่อหา quest ระดับที่สามารถปลดเลเวลเพิ่มเติมได้หรือเปล่านะครับ เพราะบอกเลยว่าถ้าเพื่อนๆสามารถเลื่อนขั้นได้นะครับ ของรางวัลที่เพื่อนๆจะได้เนี่ยมันจะคุ้มค่ากว่าเดิมแน่นอนนะ แต่ถ้าเกิดใครที่แบบยังอยู่ต้นๆอยู่เนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้อง reset ก็ได้นะสำหรับตรงนี้นะครับ นอกจากนี้ก็จะมีแพ็กเกจเพิ่มมาใหม่ถึง สิบ รายการเลยครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปอะแพ็กเกจที่ผมลุ้นที่สุดนะ ตอนนี้เนี่ยก็คือแพ็กเกจที่สามารถใช้เพชรซื้อได้ในราคา สามพัน เพชร แล้วก็มีตัวละครใหม่อยู่ในนั้นนะครับ และสุดท้ายเปลี่ยนแปลงและแก้ไขบั๊กอื่นๆนะครับ โอเค ก็สำหรับรางวัลปิดปรับปรุงในรอบนี้นะครับ จะเหมือนเดิมเลย จะแจกหินลอยหรือว่าเพชรนะครับ ทั้งหมด หนึ่งพัน ชิ้นนะ ก็สำหรับรายละเอียดอัปเดตในวันที่ สิบสาม นะครับ ก็จะมีเพียงเท่านี้เพื่อนๆ และยังไม่หมดครับสำหรับวันนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ล็อกอินเข้าเกมนะครับเพื่อนๆ รีบล็อกอินเข้าเกมมาเลยครับ เพราะตอนนี้เนี่ยทางจดหมายนะครับ ถ้าเพื่อนๆลองกดมาที่ประกาศ ทีมงานเนี่ยเขาแจกตั๋วกาชานะครับให้เราอีก สิบ ใบด้วยครับ ก็อย่าลืมมาเก็บตั๋วกาชานะครับ เพื่อไว้เปิดน้อง vespa ตัวต่อไป หรือจะเก็บไว้เผื่อกิจกรรม event ที่มีตัวละคร ssr Plus ตัวใหม่ก็ได้นะครับ ตรงนี้อยู่ที่การตัดสินใจของเพื่อนๆเลยนะ อ๋อใช่กิจกรรมใหม่นะครับ ที่ผมได้เคยทำคลิปพูดถึงตัวละครที่จะมา จะเป็นกิจกรรมของตระกูลคูนะเพื่อนๆ ก็คือเทศกาลฤดูใบไม้ร่วงนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องดูอีกทีว่ามันจะมาในอาทิตย์หน้า หรือว่าจะมาในอีก สอง อาทิตย์นะครับ ซึ่งมันจะอ้างอิงกับกระดานเช็คชื่อเขาดาวได้นะครับ เพราะเวลาที่กระดานเช็คชื่อเขาดาวหมด มันก็น่าจะมาตอนนั้นนะครับ อ่าไหนว่านี่เลยนี่เลย เทศกาลฤดูใบไม้ร่วงของตระกูลคูนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเดือนกันยายนเพื่อนๆ แต่แค่ไม่รู้ว่าวันไหนเท่านั้นนะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ข่าวสารของเกม Tower of God New World วันนี้เนี่ยผมก็มีมาฝากเพื่อนๆ เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ยังเคลียร์อะไรไม่เสร็จนะครับ กับกิจกรรมของน้องยอน Yihwa นะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปเคลียร์กันให้เรียบร้อยด้วยนะ เพราะว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะถูกนำออกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมาก แล้วเจอกัน สวัสดีครับ
揺られて何も考えずにただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩む。